สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบอนไซมะพร้าวต้นครูครับผม เป็นต้นครูของผมเลยตั้งแต่แรกเริ่มครับ ตั้งแต่ทำนะครับ แล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับ ก็คือการ ที่มีรากออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ครับรากเขาก็เริ่มออกมาเรื่อยๆครับผม เป็นรากคลุมกะลานะครับต้นนี้นะครับ นะครับ ต้นนี้ก็เป็นมะพร้าวแกงหลังบ้านนะครับ เอามาทำได้ประมาณ ปีหนึ่งแล้วนะครับ ปีหนึ่งนะครับ ก็ พาดูรากครับนี่ครับรากก็ออกมาตลอดครับ ใช้ผ้าคลุมตลอดนะครับ แล้วก็รดน้ำที่ผ้า นะครับ เพราะว่าผ้าเปียกผ้าชื้นตลอด รากใหม่ก็ออกมาได้เยอะขึ้นนะครับนะครับ นะครับ กระถางก็ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ <laughs> ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่ารากเริ่มเยอะนะครับ เริ่มขดในกระถางแล้วนะครับ นะครับ รากของเขาก็สวยงามครับผมกำลังออกมานะครับ คลุมกะลาใกล้จะมิดแล้วครับ ใกล้จะไม่เห็นกะลาแล้วนะครับ ในใบก็แห้งนะครับ การนี้แห้งนะครับ การแห้งก็ต้องควันทิ้งครับ แต่ว่ามีก้านหนึ่งแห้งแล้วก็หลุดไปแล้วครับ นะครับ เราก็สามารถดึงออกได้นะครับก้านนะครับ อันนี้รากหักนะครับ ตั้งแต่ เปิดผ้าออกมานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เปิดผ้าดูรากหักนะครับ เปิดผ้าแรงเกินไปนะครับ นะครับ อันนี้ต้นเฟิร์นก็ขึ้นมาเองครับผม ไม่ได้ปลูกนะครับ ขึ้นมามันมากับมอสนะครับ นะครับ พาดูรากครับ โหลบราก เราสามารถโชว์รากได้ยาวๆครับ ก็คือการเปลี่ยนกระถางแล้วก็ ตักดินออกนิดนึงนะครับ ตักดินออกให้มันเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง นะครับ รากก็ยาวได้นะครับ เพราะว่ามีรากอยู่ในดินก็เยอะแล้วนะครับ ก็สามารถโชว์รากยาวๆได้นะครับ นะครับ นะครับ นะครับรากใหม่นะครับกำลังออกมานะครับนี่ครับ อันนี้ปล่อยให้กาบมันแห้งเองนะครับต้นนี้ให้กาบมันหลุดเองครับ แต่ว่ามันหลุดไปก้านหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก้านนี้ก็กำลังแห้งนะครับนะครับ ก้านนี้กำลังแห้ง นะครับ อันนี้ก็กำลังเริ่มแห้งครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นการกรีดเอาเยื่อออกนะครับ ไม่ต้องกรีดออกเยอะครับ เพราะว่าเราทำตัวประคองไว้นะครับ ทำตัวประคองเยื่อไว้ครับ ป้องกันการหักนะครับ นะครับ ตรงนี้ประคองไว้ครับ ประคองยอดใหม่นะครับ ไม่ให้ยอดหักนะครับ นะครับ ครับกรีดเยื่อออกนิดนึงนะครับกรีดออก ไม่ถึงครึ่งครับประมาณคืบหนึ่งครับกรีดเยื่อออกนะครับเพราะว่าก้านยาวครับถ้าก้านยาวกรีดเยื่อยาวเนี่ยกรีดออกหมดเนี่ยก้านหักแน่นอนครับเพราะว่า ไม่มีตัวประคองครับ นะครับ นะครับก็เป็นเยื่อที่มันขาดเองครับมันเริ่มจะ ขาดเองของมันแล้วก็ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็กรีดช่วยบ้างครับตรงนี้นะครับ นะครับใบจริงครับใบจริงกำลังมานะครับ ใบจริงเต็มรูปแบบกำลังมานะครับนะครับ ใบจริงนะครับ ก็ เริ่มเป็นแฉกนะครับใบจริงนะครับ นะครับกำลังสวยนะครับ แต่ว่าก้านยาวเกินไปเนาะ แต่ว่าสามารถโหลดให้เตี้ยได้ครับ <laughs> เขียงใหม่แต่ว่าใช้เวลานานมากนะครับเขียงครับ เราไม่เขียงแต่ว่าเรากรีดเอาเยื่อออกตลอดครับมันก็กลับมาเตี้ยได้ครับ อันนี้เราไม่ได้กรีดนานครับ นะครับปล่อยให้เยื่อยาวก็ก้านยาวครับเนี่ยปล่อยนานเกินไปเนาะครับ แต่สามารถกลับมาเตี้ยได้นะครับก็คือ เราเอาเยื่อใหม่เนี่ยออกตลอดตรงยอดนะครับ แล้วก้านเก่าเราก็ควั่นทิ้งนะครับ มันก็กลับมาเตี้ยได้นะครับ อันนี้ครับวันนี้ก็พามาดูมะพร้าวบอนไซต้นครูครับ <laughs> ต้นแรกที่ทำได้สำเร็จแล้วก็ <coughs> มีอายุนะครับมีอายุต้นนี้นะครับ หนึ่งปีกว่าๆนะครับ นะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ นำมาฝากกันไว้เพียง เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ